ติดตามเรื่องราวของเชียงใหม่ด้วยกันที่นี่กับรายการ Chiangmai Variety Talk กับผมสราวุธแซ่เตี๋ยว นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
ช่วง City Life Talk ท่องโลกข้อมูลข่าวสาร อัปเดตเรื่องราว Talk of the Town ของคนเมืองใหญ่ ดำเนินรายการร่วมโดยคุณโชคชัยศักดาธร
สนับสนุนโดย Promenada Resort Mall ประสบการณ์ช้อปปิ้งล้ำจินตนาการ
สวัสดีครับคุณโชคชัยครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับผมก็คุยกันในเรื่องราวของ กระเป๋านะฮะเมื่อกี้ผมพูดผิดฮะไม่ใช่เทคนิคการแพ็คกระเป๋านะครับเทคนิคการเลือกกระเป๋าเดินทางต่างหาก
คือ
นะครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าซัมเมอร์
ครับ ครับ
ช่วงปิดเทอม
ครับ
หลายๆท่านเพื่อนหลายๆคนแล้วก็ตบเท้ากันไปเที่ยวกันเป็นแถว
ครับ
นะครับสร้างความอิจฉาให้เรา
อืม
นะครับแล้วก็มาดู อย่างมีเพื่อนคนหนึ่งนี่ ตอนนี้ไปอยู่ที่โอซาก้าแล้ว
ครับ
แอบเราไปไม่บอกด้วยนะครับผม
ครับ กลัวกลัวบอกแล้วเราจะไม่ให้ไป
นะครับไปญี่ปุ่นช่วงนี้โอ้โหไปกันเยอะเพราะว่า
นะ ไม่ต้องขอวีซ่าแล้ว
ใช่แล้วครับ ก็เลยมาคิดถึงประกอบกับวันก่อนคุณเอกชวนผมไปที่พรอมเนด้ามีงานอะไรนะ
งานเปิดตัวนะฮะกระเป๋าเดินทางที่เขาบอกว่าเป็นระดับตำนานของโลกนะฮะเปิด
อืม
จริงๆกระเป๋าเดินทางแบรนด์นี้นะฮะ
อืม
เกิดขึ้นมาในโลกนี้เนี่ย67 ปีแล้วนะ
โอ้เหรอครับ
นี่คือแบรนด์ที่ชื่อว่าเดลเซ่นั่นเอง
อืมอืม
นะครับก่อตั้งขึ้นที่ฝรั่งเศส
อืม
นะฮะแล้ววันนั้นไปดูแล้วโอ้โหเขามีหลากหลายนะฮะแล้วก็มีหลายขนาดแล้วก็หลายสไตล์ที่ให้คุณได้เลือกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับก็เดี๋ยวคุณวิชัยจะได้คุยเลยนะฮะ
ครับ ครับ เดลซี่เหรอ
ก็คือ ใช่ครับจะมีการจัดงานที่ชื่อว่าเดลเซ่นะครับ Promenada Resort Mall ใน ลาน Event Hall โซน A ข้างหน้าร้านตัดผมชลาชนเลย นะฮะจนถึง
อืม
6 เมษายนนี้ก็ราคาพิเศษ
ครับ
บางใบนี่ลด 50% เลยนะ
ครับ
ฮะต้องเชิญไปดู
ชลาชนนี่รอลิงนะครับไม่ใช่รอเรือนะ
ฮะ นี่ครับผม
อ่ะพอพูดถึงเที่ยวเนี่ยก็มาพูดถึงกระเป๋าเนี่ยพื้นฐานเนี่ยนะที่เรารู้กันอยู่ก็คือว่าถ้าเป็นกระเป๋าถ้าเราจะแพ็คไปโดยเฉพาะไปต่างประเทศหรือว่าไปไหนไกลๆเนี่ยเขาจะต้องมีรัดอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ที่เรารู้อยู่กันกระเป๋าแตก
อืม
กันกระเป๋าเปิด
ครับ
นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือล็อกกุญแจ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการล็อกกุญแจเนี่ยผมเคยเห็น เมื่อ ปี2ปีก่อนไปเดินดูกระเป๋าของเดลซี่เนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ของเดลซี่เขาทำให้ดูเขาบอกนี่กระเป๋าธรรมดานะครับพี่อย่างนี้นะครับ
อืม
เป็นกระเป๋าซิปธรรมดาเนี่ย เขาเอาปากกาครับแทงเข้าไปตรงร่องซิป แทงแล้วก็ กดเข้าไปมันจะทะลุเข้าไปเลยนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็ปาดซ้ายปาดขวา เปิดกระเป๋าได้เลย
อ๋อ
พอเปิดกระเป๋าเสร็จดูของเสร็จเอาของเสร็จปุ๊บแล้วเอาซิปที่ล็อกกุญแจแต่มันลูดได้เนี่ย
ครับ
ลูดซ้ายลูดขวาไปก็ปิดเหมือนเดิม
เหมือนกับไม่ได้เปิด
ไร้ร่องรอย
แต่ของข้างในไปซะแล้ว
ไปซะแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าเคล็ด น้องเขาบอกว่าเคล็ดก็คือว่าจะต้องเป็นซิป2ชั้น แทงไม่ได้หรือแม้ว่าแทงได้ก็รูดกลับไม่ได้คือ
อืม ครับ
รูดกลับไม่ได้คือว่ากุญแจเนี่ยที่ปกติล็อกและเลื่อนได้เนี่ยจะต้องล็อกกับตัวกระเป๋าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากระเป๋ารุ่นใหม่เนี่ยจะมีตัวล็อก ไอตัว
อืม
ฝาไอตัวกระตุกซิปเนี่ย
ครับ ครับ
อยู่ที่ตัวกระเป๋าเลย
ครับ
นะครับจะไม่ลอยๆให้เลื่อนได้ นะนี่ก็คือพื้นฐานง่ายๆทั่วไปและนี่ผมก็เลยมาค้นข้อมูลดูว่าและจริงๆเนี่ยกระเป๋าที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไง
อืม อืม
นะครับผมเพราะว่า มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพิ่งไปยุโรปกลับมา
ครับ
หัวเข็มขัดหายครับ เข็มขัดเป็นทอง2 บาทหัวเข็มขัดนะ
โอ้โห
หายไปแบบกระเป๋าอยู่อย่างดีเลยครับ อย่างอะไรอย่างนี้เป็นต้น้นะครับเขาบอกว่า1นะครับ
โอ
ดูที่ล้อ
ครับ
นะครับล้อที่ดีที่สุดควรจะเป็นล้อยางทั้งลูก ชนิดที่มีตลับลูกปืนตัวล้อควรฝังอยู่ในกระเป๋าเดินทาง โดยเฉพาะกระเป๋าเดินทางที่ไว้ใต้ท้องเครื่องบินเพราะ จะป้องกันการเสียของล้อได้นะครับสำหรับกระเป๋าเดินทางที่นำติดตัวขึ้นเครื่องนะครับควรดูขนาดให้ถูกต้องตามเกณฑ์ ที่สายการบินกำหนดไว้
ครับ
ปกติจะไม่เกิน20 นิ้ว นะครับผม และแนะนำนะครับเดี๋ยวนี้ต้อง4ล้อนะครับ2 ล้อนี่บางท่านอาจจะบอกก็2ล้อถูกกว่าตั้งเยอะ
อืม ใช่ครับ
ถูกกว่าจริงนะครับ
มันก็ลากได้เหมือนกันนี่
ใช่ครับแต่น้ำหนักมันบางส่วนจะไปอยู่ที่มือเรา
อืม
นะครับและสนามบินสมัยนี้ อย่างสุวรรณภูมิเนี่ยเดินจากซ้ายไปขวาแล้วกลับมาที่เก่าเนี่ย เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับ
และฉะนั้นจะหนักมากแล้วก็จะต้องเข็นไปนู่นไปนี่ลองนะครับ4ล้อเนี่ยคุณแค่เอานิ้วแตะ เดินตามไปเลย
มันก็ไหลของมันไปเองได้นะครับ
ครับผมจะสะดวกกว่าเยอะนะครับโดยเฉพาะ
อืมครับ
ท่านที่ไปไหนไกลๆเลยต้องใช้กระเป๋าใหญ่ๆและเป็นสุภาพสตรีอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับผมหูหิ้วครับ หูหิ้วแบบยืดหดควรติดตั้งและยึดติดเกาะกระเป๋าได้เป็นอย่างดี
ครับ
ถ้าเป็นแบบพับก็ต้องแนบติดกับตัวกระเป๋าเดินทางเพื่อป้องกันความเสียหายของเสาคันชักเวลาเราชักเข้าชักออก
อืม
นะครับผมดูเนื้อพลาสติกก็ได้นะครับ
ชักเข้าชักออกนี่คือเรื่องกระเป๋านะ
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะ
ครับไม่ใช่เรื่องดาบด้วยครับ
<laughs>
ดีเนียครับหน่วยวัดความแข็งแรงของผ้าอันนี้ความรู้ใหม่ดีเนียเป็นหน่วยของการวัดขนาดเส้นใยที่ใช้ในการทอผ้า
ครับ อืม ครับ
ดีเนียยิ่งมากจะทำให้ผ้าหนักยิ่งขึ้นสำหรับวัสดุที่นำมาทอเป็นผ้าก็ให้ความแข็งแรงต่างกันด้วยเช่นโพลีเอสเตอร์
ครับ
1,800 ดีเนียแข็งแรงกว่าโพลีเอสเตอร์ 1,200 ดีเนียแต่แข็งแรงน้อยกว่าบาลิสติกไนลอน 1,050 ดีเนียโดยทั่วไป
อืม
ตามสายการบินจะไม่ยอมรับความเสียหายกับกระเป๋าเดินทางที่ทำด้วยผ้าประมาณ 600-700 ดีเนียลงมานะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกระเป๋าคุณถ้าแย่อยู่แล้วเขาก็ไม่รับประกันให้
คือหน่วยการวัดเส้นใยนะ
ครับผม
ครับ
กระเป๋าเดินทางทุกยี่ห้อจะรับประกันก็ต่อเมื่อความเสียหายที่เกิดจากการผลิตเท่านั้นเช่นซิปผิดปกติรอยเย็บเบี้ยวหูลากหลุดหรือน็อตหลุดการรับประกันส่วนใหญ่ของผู้ผลิตไม่ใช่เป็นของร้านที่ขายดังนั้นไม่ควรไปเชื่อกับการรับประกันของร้านมากนักควรเลือกซื้อจากการตรวจตาดูองค์ประกอบต่างๆให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อเสมอเพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านอยากจะได้การรับประกันจาก
ครับ อืม
จากคุณภาพกระเป๋า อย่าไปดูที่ร้าน
ต้องดูที่แบรนด์นะ
ให้ดูที่ยี่ห้อครับผมครับผม
ดูที่แบรนด์ครับ
ถ้าเขามีรับประกันก็แน่นอนราคาก็อาจจะ
สูงหน่อย
สูงขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ
ครับ
การซื้อกระเป๋าเดินทางเป็นการลงทุนไม่ใช่ความสิ้นเปลืองครับการคุ้มค่าในการลงทุนซื้อกระเป๋าเดินทางขึ้นอยู่กับอายุของการใช้งานของกระเป๋าเดินทาง ถ้าคุณจ่ายเงิน2เท่าเพื่อซื้อกระเป๋าเดินทางที่มีอายุใช้งานเพิ่มขึ้น4ปีถือว่าคุ้มค่านะครับแต่อย่าลืมค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบางครั้งบ้างเหมือนกันซึ่งปกติผมว่าจะไม่ค่อยมีแล้วครับ คือซ่อมไปซ่อมมานี่ซื้อใหม่ดีกว่า
อืม ครับ
นะครับ6ไม่ต้องกังวลว่ากระเป๋าเดินทาง ใบใหญ่ กว่าจะหนักมากกว่า
อืม
นี่เขาบอกว่าสิ่งของที่คุณบรรจุลงในกระเป๋าเดินทางอาจมีน้ำหนักประมาณ 20-30 กิโลกรัม
ครับ
แต่น้ำหนักกระเป๋าเดินทางที่ใหญ่เล็กต่างกัน4 นิ้ว 6 นิ้วเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักต่างกันเพียงแค่ครึ่งกิโลเท่านั้น และคุณจะรู้ว่าถ้ากระเป๋าเดินทางไม่พอคุณต้องซื้ออีกใบ ที่น้ำหนักอย่างต่ำก็ประมาณ 3-4 กิโลกรัมซึ่งทำให้สิ้นเปลืองเพิ่มขึ้นมองแล้วไม่คุ้มค่าเอาเสียเลยแนะนำอย่างนี้ครับโดยเฉพาะท่านที่ไปต่างประเทศ ขาไปนี่นะครับ คุณไปแค่ครึ่งกระเป๋า
อืม
เหลือด้านบนไว้
เพราะ
เชื่อนะครับกลับมาเต็มพอดี
<laughs> ของฝาก
ด้วยอะไรก็แล้วแต่
นะฮะอะไรก็ตามนะฮะ
ครับครับแล้วก็บางทีก็คือบางทีอาจจะเป็นพวกเสื้อหนาวพวกอะไรที่แบบเรารู้ละพอถึงสนามบินขากลับเนี่ยเรารู้แล้วว่าพอถึงเมืองไทยไม่ได้ใช้เสื้อหนาวละ
ครับ
แล้วก็แพ็คลงกระเป๋าใหญ่ที่สนามบินเลยเพราะในสนามบินจะไม่ค่อยหนาวอยู่ละ
อืม ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของแล้วก็แนะนำว่าเอาใหญ่ไปก่อนแล้วก็เอาจำนวนน้อยใบนะครับเพราะว่าพอถึงคุณจะไปทัวร์หรือจะไปกับใครก็แล้วแต่ทุกคนเขาก็มีกระเป๋าของเขา
อืม
นะครับจะสุภาพบุรุษจะแมนแค่ไหนเขาก็มีกระเป๋าของเขาเพราะฉะนั้นจะ
ไม่มีใครมาช่วยคุณยกคุณลากแน่นอน
อาจจะมีแต่ก็อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าเลยนะครับควรจะช่วยตัวเองได้ในกระเป๋าที่คุณไปของคุณนั่นแหละครับ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นน้อยกระเป๋าแต่ใบใหญ่และ4ล้อรับรอง
อืม
สบาย
ครับ
นะครับ7กระเป๋าเดินทางใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับคนทั่วไปจะบรรจุสิ่งของลงในกระเป๋าขนาด26นิ้วได้พอดี
ครับ
ดังนั้นไม่ควรใช้กระเป๋าเดินทางใหญ่กว่านี้โดยเฉพาะคุณที่มีปัญหาเรื่องการยกของหนักเช่นปวดหลังหรือปวดแขน
ครับ
อันนี้ก็จะเสริมแบบเมื่อกี้ก็คือ ก็ใหญ่เกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีเพราะฉะนั้นประมาณสัก26นิ้วนะครับต่อ1คน
ครับ
นะครับ8คือถ้าเกินกว่านั้นคุณยกไม่ไหวว่างั้นเถอะบางทีผู้ชายคนเดียวก็ยังยกไม่ไหวเลย
อืม ครับ
นะครับ8อย่าไปยึดติดกับยี่ห้อนะครับ คนทั่วไปจะคุ้นเคยกับบางยี่ห้อนะครับแต่ว่าบางยี่ห้อที่เขาคุณภาพดีแต่ยังไม่ได้ทำการตลาดมากมายนะก็น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ ครับ
9ซื้อกระเป๋าเดินทางกับร้านที่มีความรู้ด้านกระเป๋าจริงๆนะครับอันนี้อย่างที่ผม
อืม
แจ้งให้ทราบนะครับคือตอนแรกผมก็ไม่ได้อยากจะซื้ออยากจะอะไรนะครับแต่พอ น้องที่เดลซี่เขาทำให้ดูเนี่ย เรารู้เลยว่าวันไหน ผมไปเดี๋ยวผมมาซื้อของคุณแน่
อืม
นะครับตอนนี้ยังไม่ไปเอาไว้ก่อน
ครับ
นะครับ
คือเราเห็นน่ะใช่ไหมฮะเราเห็นชัดเจนว่าเฮ้ยความแตกต่างของกระเป๋าเดินทางแบบทั่วไป
ครับผม ครับ
กับที่เราคิดว่ามันแพงเนี่ย
ครับ
มันเห็นกันตรงนี้แหละใช่ไหมฮะ
แล้วของที่อยู่ข้างในของเราครับบางของบางอย่างมันก็แบบ
ครับ มีค่ามากกว่ากระเป๋าอีกนะ
ใช่ครับ
อืม
มันก็อย่างนั้นแหละครับแล้วมาดู อันนี้เนี่ย ที่ขอมาจากที่เดลซี่เขา
ครับ
เรื่องประวัติของเดลซี่
ครับ
นะครับ
อืม
เขาบอกว่าเมื่อ67ปีที่แล้วคือ1946 เดลซี่แบรนด์กระเป๋าเดินทางได้ก่อตั้งขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสครับ
ครับ
ในการออกแบบและผลิตกระเป๋าเดินทางคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆให้ความสำคัญเกี่ยวกับรายละเอียดการดีไซน์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเดลซี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนวัตกรรมใหม่ๆมากมายนี่คือส่วนหนึ่งของนวัตกรรมใหม่ที่เดลซี่เป็นผู้คิดค้นให้กับกระเป๋าเดินทาง
อืม ครับ
แล้วพอถึง 1970 ก็เริ่มผลิตกระเป๋าเดินทาง hard case นะครับ 1972 เป็นผู้คิดค้นนำล้อมาใส่ในกระเป๋าเดินทางแบบ suitcase เป็นรายแรก
ครับ
เลยครับที่เอาล้อมาใส่กระเป๋า
ครับ
ถ้าก่อนหน้านั้นนี่ก็ ยกกันแขนยาวเลย
อืม
นะครับ 1975 เป็นแบรนด์กระเป๋าเดินทางรายแรกที่นำวัสดุโพลีโพรพิลีน มาใช้ในการผลิตกระเป๋าเดินทางแบบ suitcase
ครับ
หรือที่ลูกค้าติดปากกับคำว่ากระเป๋าเนื้อ PP นั่นเอง
อืม
นะครับ พอมาปี 93 ครับพัฒนาต่อยอดกระเป๋า suitcase แบบมีล้อลาก 4 ล้อพร้อมสายจูง
ครับ
นะครับปี 99 คิดค้นกระเป๋าเป้ ที่มีระบบคันชักล้อลากโดยออกแบบให้สะพายเป้อยู่ ที่สะพายเป้อยู่คนละฝั่งกับล้อกระเป๋าเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการใช้งาน
อืม ครับ
นะครับ ปี 2008 ครับเป็นแบรนด์แรก ที่ คิดนวัตกรรมโครงกระเป๋าจากเดิมใช้เหล็กเปลี่ยนมาใช้เป็น fiberglass frame system ทำให้มีน้ำหนักเบา นะครับด้วยความยืดหยุ่นโครงกระเป๋าสูงสุด คือการที่เป็น fiberglass frame เนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นในการบิดงอได้มาก พอสมควร ปี 2010 ครับเป็นเจ้าแรกที่คิดนวัตกรรมซิป2ชั้นเนี่ยแหละครับ
อืมฮึ
ป้องกันการเจาะซิป
ครับ
เพื่อยัดของผิดกฎหมายหรือโจรกรรมทรัพย์สินของคนเดินทางภายใต้การค้าหนึ่งเดียวในโลกซิป Securitech
เออใช่ นี่เราไปมองแต่ของหายนะไอ้ประเภทยัดของผิดกฎหมายใส่กระเป๋าเรานี่ก็น่ากลัวนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ไปเจอตรง immigration แล้วเสร็จเลย
ครับ
นะฮะ
นั่นแหละครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะฮะครับผม
2012 สุดล่าสุดครับ
ครับ
เปิดตัวกระเป๋าวัสดุ โพลีคาร์บอเนตครับ
ครับ
ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดของเดลซี่ในรุ่นเฮเลียม
อือหือ
สำหรับประเทศไทยกว่า 20 ปีที่ผ่านมาระยะเวลาที่พิสูจน์การยอมรับในผลิตภัณฑ์เดลซี่ทั้งในด้านคุณภาพและการออกแบบ
ครับ
การพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเพื่อนำสินค้ากระเป๋าเดินทางไปสู่คำว่า Travel Smart
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ ของเดลซี่คุณเอกไปดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ฮะ โอ้ประทับใจฮะมี หลายหลายแนวเหมือนกันนะที่ผมดูแล้วน่าสนใจนะฮะแล้วก็กำลังเล็งๆไว้อยู่นะครับแล้วก็ดูแล้วน่าสนใจแล้วก็คุณผู้ฟังที่สนใจครับ
ครับ ครับ
เรียนเชิญเลยนะฮะตอนนี้ที่ Promenada Resort Mall นะครับก็ถือว่าเป็น
ครับ
รีสอร์ทมอลล์ที่ผมชอบมากนะมันชิล สบายมันโล่งมันกว้างและอากาศดีมากนะครับ
ครับ
ไม่แออัดนะฮะแล้วก็แต่เจ้าของห้างคงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คงอยากจะให้แออัดนะฮะก็ผมเชื่อว่ากำลังได้รับความนิยมแหละที่พรอมนะฮะแล้วก็มีการจัดเทศกาลของเดลซี่นะครับที่อาคาร A นะครับโซน event hall อยู่ด้านหน้ากับร้านตัดผมของดร.สมศักดิ์ชลาชน
ครับ
นะครับก็ร้านชลาชนนั่นแหละครับ
ก็ผมสังเกตดูเนี่ย
ครับ
ซีลิ่งคือความสูงของแต่ละชั้นเขาเนี่ย
ครับ
ว่าไม่น่าต่ำกว่า 6-7 เมตร
ครับ
ซึ่งทำให้มีความรู้สึกโล่ง
ครับ
โล่งมาก
ครับ
นะครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้พอมีเวลาอีกสัก 1-2 นาทีเอาว่าเรื่องที่ว่าจะคุยอีกเรื่องนึงเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะยกไป พฤหัสหน้าแล้วกันแต่ผมเกริ่นไว้ก่อนว่า10อันดับเมืองท่องเที่ยวแดนมังกรหลายคนอาจจะรู้ไปเที่ยวเมืองจีนต้องมีที่ไหนบ้างแต่ว่าถ้าท่านคิดว่าท่านไปที่นี่
พฤหัสหน้าแล้วกัน
ฮ่องกงก็ไปมาละ มาเก๊าก็ไปมาละเซี่ยงไฮ้ก็ไปมาละแล้วนอกจากนั้นจะมีอะไรอีกปักกิ่งก็ไปมาละจริงๆแล้วเขาจัด10อันดับไว้
ครับ
เมืองที่น่าไป
ครับ
นะครับทั้งชมได้ชมทั้งธรรมชาติและตามรอยประวัติศาสตร์จีนไปเยือนแผ่นดินใหญ่นะครับ ก็ ขอสักหนึ่งอันดับแล้วกันอันดับ10เซินเจิ้น นะครับ
อืม
เซินเจิ้นเนี่ยเป็นอดีตหมู่บ้านชาวประมงริมฝั่งที่พัฒนามาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจเช่นหน้าต่างโลกนะครับ Window of the World นะครับซึ่งเป็นเมืองจำลองสถานที่สำคัญรอบโลก118แห่งและยังเป็นจุดชมวิวเมืองเซินเจิ้นและเกาะฮ่องกงนะครับมีพิพิธภัณฑ์ของเซินเจิ้นนะครับจะแสดงวัตถุโบราณประวัติศาสตร์และศิลปะของเมืองจำลองจีนหรือที่เรียกว่า Splendid China ที่จำลองสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์กว่า 5,000 ปีทั้งหมดของประเทศไว้ด้วยนี่ครับและแหล่งช้อปปิ้งสินค้าหลากหลายนะครับห้างหลอวูซิตี้ แหล่งสินค้าราคาประหยัดยอดนิยมคือถ้าจะไป เซินเจิ้นเนี่ยนะครับ
เอาละครับผมว่าเดี๋ยว
<laughs> จะต้องรออาทิตย์หน้าแล้วครับเพราะมีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกันที่เซินเจิ้นนะครับเฉพาะ
จะเพลินนะฮะ ครับนะฮะ ใช่ใช่ใช่นะฮะมีตั้ง 10อันดับ
ฮ่องกงมาเก๊าเซินเจิ้นจูไห่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
4ที่นี่ก็ผมว่าได้ 1วัน
เอาละครับก็เรียนเชิญคุณผู้ฟังนะครับเดลเซ่นะครับถึง 6 เมษายน
ครับ ครับผม
นะครับที่พอเมนาดารีสอร์ทมอลล์นี่ไม่เบรกนี่ยาวแน่นะฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมก็จะเพลินไปด้วยนะครับขอบคุณคุณโชคชัยนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วง City Life Talk ท่องโลกข้อมูลข่าวสาร อัปเดตเรื่องราว Talk of the Town ของคนเมืองใหญ่ ดำเนินรายการร่วมโดยคุณโชคชัยศักดาธร
สนับสนุนโดย Promenada Resort Mall ประสบการณ์ช้อปปิ้งล้ำจินตนาการ
โลกใบใหม่ รอคุณอยู่ที่ Promenada Resort Mall เดินเล่นชิลๆ ท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่น อาหารเลิศรส พร้อมความบันเทิงเลิศล้ำ เกาะติดเทรนด์ฮิตและแฟชั่นระดับโลก พร้อมอุปกรณ์ไอทีใหม่แกะกล่อง ส่งตรงถึงมือคุณ ทุกสิ่งครบครัน พร้อมสนองความต้องการในที่เดียว บริการรถรับส่งฟรีจากใจกลางเมือง สัมผัสประสบการณ์ช้อปปิ้งล้ำจินตนาการ